สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำแกงส้มมะละกอถั่วฝักยาวค่ะค่ะจะมีน้ำเปล่า มีน้ำมะขามเปียกมีมะละกอ มีถั่วฝักยาวมีน้ำตาลมีเกลือป่นน้ำปลากุ้งแห้ง แล้วจะเป็นผงชูรส กะปิ พริกแกงก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงกระชาย พริกชี้ฟ้าแห้งพริกจินดาแห้งวันนี้เราใช้เนื้อปลาทูโขลกเป็นน้ำแกงแล้วก็ปลาเอ่อแล้วก็กุ้งแห้งค่ะเราจะโขลกเป็นน้ำแกงนะคะ จากนั้นนำพริกไปปั่นค่ะ เราก็จะปั่นกุ้งแห้งก่อนนะคะ เอากุ้งแห้งลงไปก่อนแล้วก็พริกแกง พริกเครื่องแกงลงปั่นให้ละเอียด ใครจะนำไปโขลกก็ได้นะ วันนี้เราจะปั่น ทุ่นแรง ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงพอให้ปั่นได้จากนั้นนำไปปั่นค่ะ ค่ะเราใส่กะปิลงไปปั่นพร้อมกันเลยนะคะ พริกแกงเราก็จะได้แบบนี้ เทใส่หม้อเลยค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นมะละกอค่ะปอกเปลือกแล้วก็ล้าง จะหั่นชิ้นประมาณนี้ ส่วนปลาทูให้เรามาโขลกเอานะคะเราจะไม่เอาละเอียดมากนะ ใครจะใช้เป็นเนื้อปลาอะไรก็ได้นะเป็นเนื้อปลานิล เนื้อปลาช่อนเนื้อปลากระพงได้หมด แต่วันนี้เราสะดวกปลาทู เนี่ยค่ะเราก็จะให้ละเอียดแค่นี้เราก็จะพอเลย จากนั้นเราก็จะตักเนื้อปลาที่เราโขลกไว้ ใส่ลงไปเลย ละลายไปกับน้ำแกง คนให้ละลาย จากนั้นใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ เริ่มจะเดือดแล้วนะ จากนั้นใส่มะละกอ รอเดือดค่ะ นะจากนั้นปรุงเครื่องค่ะ พอมะละกอเริ่มสุกแล้วเราก็จะปรุงเครื่องค่ะ เกลือป่น ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา นั้นเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด รอเดือดค่ะ ค่ะ เราชิมรสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วฝักยาวปิดท้าย ปิดแก๊สเลยค่ะ เราจะไม่เอาถั่วสุกมากนะ แค่นี้ค่ะ ปิดแก๊ส ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำแกงเราเข้มข้นมาก สีก็สวยค่ะ น้ำแกงเข้มข้น น่าทานมาก หอมไปแปดบ้านเก้าบ้านเลยค่ะ เอ่อ พริกแกงนำไปทำน้ำยาได้นะ น้ำยากะทิ ใช้พริกแกงตัวนี้เลยค่ะ ทำน้ำยา เรียบร้อยค่ะ แกงส้มมะละกอเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ